สวัสดีครับผมตอนนี้แล้วครับเราก็อยู่ที่ศูนย์หนังสือ TRILAKBOOKS นะครับแล้วก็เป็นศูนย์ที่จัดส่งตู้แล้วก็หนังสือพระไตรปิฎกในราคามูลนิธิทั่วประเทศนะสวัสดีครับพี่ชนิชา
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับผมกับพี่ชนิชานะครับก็จะมาแนะนำตู้พระไตรปิฎกไม้สักนะครับหลังใหม่ล่าสุดเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเป็นตู้ไม้สักนะคะทรง A นะคะเป็นไม้สักทั้งหลังนะคะเป็นงานฝีมือนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นกรไม้ขัดค่ะ
บอกแบบนี้นะครับว่าตู้ทรง A ก็คือเป็นยังไงครับ
เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเป็นตัว A
โอเคก็คือด้านล่างเนี่ยเขาจะกว้างกว่า
ค่ะ กว้างกว่า
แล้วก็เราจะทำตามแบบตู้สมัยโบราณ
ค่ะ ใช่
นะครับซึ่งเขาเรียกว่าตู้ทรงสี่เหลี่ยมคางหมู
ใช่ค่ะ
นะครับผมแต่สมัยนี้เขาเรียกว่าตู้ทรง A ตู้ทรงป้านอะไรเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวเราพูดถึงขนาดก่อนดีกว่าก็ได้ครับ
ตู้ทรง A ค่ะ ขนาดของตู้ใบนี้นะคะด้านล่างสุดนะคะคุณลูกค้า
ครับ
1.22 เมตรนะคะ
เดี๋ยวนะด้าน
ด้านนี้หมายถึงตรงนี้นะคะ
หน้า โอเค
จนสุดนี่เลยค่ะ
เพราะว่าอันนี้เราจะบอกตัวเลขทางเทคนิคให้นะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาลูกค้าไปวัดนะครับ
102 ใช่ค่ะ
เผื่อไปไว้ที่บ้าน
ใช่ค่ะ
บางคนเอาไปไว้ที่วัดนะครับแล้วก็ไปไว้ที่สถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับผม
ใช่ค่ะ
ตู้หลังนี้หน้ากว้างสุดนะครับ1เมตร22เซนนะครับผม
ค่ะนี่คือส่วนด้านล่างสุดนะคะ
ครับด้านบนครับ
ด้านบนตรงนี้นะคะจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะคุณลูกค้า
ครับ ครับผม
1 เมตรค่ะ
ก็คือขอบสุดนี่เลยนะครับผม
ขอบสุดนะคะนี่ค่ะ
1 เมตรนะ
นี่ค่ะ
1เมตรพอดีเลยนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่างานนี้เป็นงานไม้สักทั้งหลังนะครับสวยงามมากจริงๆความสูงครับ
ใช่ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ สูงนะคะ1 เมตร 87 เซนค่ะ
1เมตร87เซนนะครับเราวัดจากทางพื้นเลยนะครับพื้นจนถึงต
ค่ะ ขอับนี่เลยค่ะ
วสุดเลยของตู้เขาอะนะครับผม
ค่ะ
สูงถือว่าเป็นตู้ที่สูงแล้วก็เป็นตู้ที่มีขนาดใหญ่แล้วนะครับผม
นี่ค่ะสุดมือพี่ค่ะ
นี่นะครับผม1เมตร87นะ
ใช่
ความลึกของตู้ครับ
ความลึกของตู้พี่จะวัดตรงขอบนี้นะคะ ขอบด้านที่กว้างตรงส่วนนี้นะคะ
ครับ
41 เซน
41เซนนะเวลาเราวัดขอบอยู่ผมจะซูมไปให้ดูพี่ชนทิชาไม่ต้องเดินมาก็ได้ครับ
ค่ะ
นี่นะครับผมขอบนี่เลยครับจนถึงสุดขอบนี่นะแล้วก็เดี๋ยวพี่ชนทิชาพาไปดูด้านหลังหน่อยครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ด้านหลังนี้นะคะทางศูนย์จะทำไม่เหมือนที่อื่นเลยค่ะ
ครับ
เราจะมีคานไม้นี่นะคะคานไม้เสริมเพิ่มขึ้นมาความคงทนหนาแน่นอีกระดับหนึ่ง
ความแข็งแรงของตู้เนี่ยต้องบอกว่าเราค้นพบเลยว่าการที่เรามีคานเสริมทางด้านหลังเนี่ยทำให้ตู้เนี่ยดูแน่นขึ้น
ความแข็งแรงของตู้ ค่ะ ใช่ค่ะ
ฟีลลิ่งเขาดูแน่นเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ด้านข้างนะที่เรา
นี่ค่ะ
เนี่ยฮะที่เราดูกันนะ
ไม้แผ่นทั้งแผ่นค่ะ
นี่คือไม้สักทั้งต้นนะ
ค่ะเนี่ยทั้งแผ่นนะคะคุณลูกค้า
เนี่ยสวยมากบอกว่างานนี้นะแผ่นไม้สักทั้งต้นนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
สวยงามมากจริงๆ
ค่ะคงทนเกาะแล้วก็มีเรื่องกรไม้สักนะคะเนี่ยค่ะ
กรนี่คือกรไม้สักนะ
ใช่ค่ะทั้งไม้สักทั้งหมดเป็นทรงโบราณ
เราอย่าบอกราคาจะตกใจเพราะว่าหนังสือเล่มนี้อย่าเพิ่งนะครับเพราะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเป็นตู้ที่เอาไว้สำหรับใส่หนังสือพระไตรปิฎกชุด91เล่ม
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวให้พี่ชนทิชาเปิดเลยครับ
นี่นะคะคุณลูกค้า
เปิดให้สุดสองฝั่งเลยนะครับ เนี่ยครับโหสวยมากจริง พี่สุชาเปิดสุดประตูเลยครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพี่เปิดให้สุดเลย
และนี่นะครับก็คือหนังสือพระไตรปิฎก 91 เมื่อใส่เสร็จแล้วลักษณะจะเป็นแบบนี้เลย
91 เล่ม ค่ะ สวยมากค่ะ
เดี๋ยวพี่ชนทิชา ชี้ตั้งแต่เล่มที่1เลยครับเวลาเรียง
ได้ค่ะ นี่ค่ะ1นะคะเราจะมีเลขตรงสันให้นะคะ1ไปไล่ไปเรื่อยนะคะ20แล้วก็จนสุดนะคะคุณลูกค้าเล่มสุดท้ายเล่มที่91นะคะ
เล่มที่91จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่เหลือนะครับก็จะเป็นเอาไว้สำหรับใส่หนังสือ
สวยงามมาก หนังสือธรรมะทั่วๆไป
ธรรมะทั่วไปนะครับ
ค่ะ ได้หมด
เราสามารถใส่อย่างอื่นได้
ได้
แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะใส่หนังสือเอ๊ะ
ค่ะ
เราไม่ได้อยากจะซื้อตู้หลังนี้
ไปใส่หนังสือ
ไปใส่หนังสือ
ค่ะ
ไปใส่หนังสือพระไตรปิฎกเราอยากจะใช้แบบใส่หนังสือทั่วไป
ได้ค่ะ
เอาไว้ในห้องสมุดของบ้านของตัวเอง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ใส่ได้
ค่ะ
หนังสือตู้หลังนี้เนี่ยเป็นตู้ที่ ช่องเนี่ยครับเนี่ยแข็งแรงมากรองรับน้ำหนักดีมากนะครับ
เนี่ยค่ะ ใช่ น้ำหนักหนังสือทั้งหมดเนี่ยเกือบ100 โลนะคะ
เนี่ยหนังสือเนี่ย
เนี่ยค่ะ หนักค่ะ
เกือบ 100 โล
ใช่90 กว่าโลค่ะ
เนี่ยครับ 90 กว่าโล
ใช่
เนี่ยครับ
สวยงามมาก
อันนี้ก็คือลักษณะของตู้นะเดี๋ยวผมจะแผ่นไปใกล้ๆเนี่ยครับรอบๆเลย
เชิญ
ราคาตู้เท่าไหร่ครับ
33,000 บาท
ตู้หลังนี้นะต้องบอกว่างานนี้นะเป็นงานไม้สักเกรด
ค่ะ
AAA นะเป็นไม้สักเกรด
ค่ะ
Luxury นะครับเพราะว่าทำไมถึงต้องเป็นเกรด Luxury รู้ไหมเพราะว่างานนี้เนี่ยจะเป็นงานโชว์เนื้อไม้
ใช่ค่ะ
อย่างเดียวเท่านั้นเลย
ใช่
ท่านใดนะครับชอบงานไม้สักแบบทั้งหลังอย่างเงี้ยคือแบบโชว์เนื้อไม้เลยคือเขาจะปิดอะไรไม่ได้เลยครับ
ค่ะ ใช่เพราะว่าต้องเห็นเนื้อไม้ทั้งหมดแล้วก็เห็นงานที่ทำว่าเรียบร้อยไหม
ต้องเห็นเนื้อไม้ทั้งหมด แล้วต้องบอกว่างานนี้เป็นงานมือ
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับผม ราคาอีกทีครับพี่ชนทิชา
33,000 บาทค่ะ
33,000 บอกเลยว่าเป็นราคาเปิดตัว
ใช่ค่ะอันนี้ใบแรกนะคะคุณลูกค้า
เป็นใบแรกนะของตู้หลังนี้
ค่ะ
33,000 นะครับ
ค่ะ
ถ้ารวมกับ ถ้า
หนังสือ 25,000 บาท
หนังสื อเนี่ย 25,000 เป็นหนังสือราคามูลนิธิของมหามกุฏ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะครับเราจำหน่ายในราคามหามกุฏเราร่วมทำบุญกับมหามกุฏมานะครับผม
ใช่
หรือลูกค้าจะมีหนังสืออยู่แล้ว
ค่ะรับเฉพาะตู้ก็ได้ค่ะคุณลูกค้าหรือว่าเอาไว้ที่บ้านก็ได้ค่ะห้องพักของตกแต่งคือใส่ในห้องใส่ในตู้นี้ก็ได้ค่ะ
ใช่เนาะ ถ้าเกิดมารับเองก็คือราคาตู้บวกราคาหนังสือ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามีหนังสืออยู่แล้วหรือว่าเราอยากจะได้ตู้หลังนี้ก็มารับตู้หลังนี้ได้เลยใช้รถกระบะใช่ไหมครับ
ได้เลยเรียนเชิญค่ะ ใช่ค่ะเป็นรถกระบะแต่ถ้าหากสนใจที่จะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้นะคะที่คุณลูกค้าอยากรู้มาที่ LINE@ TRILAKBOOKS เติม S ได้ค่ะ
@TRILAKBOOKS เติม S นะครับผมต้องบอกว่าที่ศูนย์เนี่ยปกติดำเนินการจัดส่งทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเราส่งทุกจังหวัดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะให้ส่งนะครับที่ศูนย์ก็บริการส่งให้
ค่ะ
เราใช้บริษัทขนส่งเป็นผู้ดำเนินการจัดส่งให้
ใช่ค่ะเป็นขนส่งที่เราใช้ประจำค่ะ
ที่ศูนย์อยู่ที่ไหนครับ
ศูนย์อยู่ติดกับวัดญาณเวศกวันพุทธมณฑลสาย 4ค่ะ
เปิดตอนไหนบ้างครับ
เปิด 8 โมงเช้านะคะถึง 5 โมงเย็นค่ะ
ครับผม
เปิดจันทร์ถึงวันเสาร์เนี่ย8 โมงถึง 5 โมงเย็นวันอาทิตย์เปิด
ครับ
8 โมงถึง 4 โมงเย็นนะคะ ค่ะ
ก็คือโดยเฉลี่ยเนี่ยคือเราเปิดทุกวันแหละ
ค่ะ
ก่อนจะมาก็โทรมาหาพี่ชนทิชาหน่อยแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หรือไม่ก็ add LINE มาก็ได้ @TRILAKBOOKS เติม
ค่ะ
S นะครับเบอร์โทรศัพท์ครับ
ใช่ 086-461-8505 ค่ะ
ครับ
087-696-7771 นะคะ
เนี่ยแล้วเราก็มาดูตู้หลังสวยๆหลังนี้นะเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง
ค่ะ
ก่อนจะจบวิดีโอนี้ไปนะงานเนี้ย งานสวยงานสวยงานดีแล้วงานนี้คืองานมือ มันจะไม่ใช่งานอุตสาหกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีความไม่สมมาตรนิดๆหน่อยๆเนี่ยเป็นเสน่ห์ของงานมือเขานะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะเป็นงานมือค่ะ
แต่งานนี้คืองานโชว์เนื้อไม้จริงๆนะครับผมแล้วก็ท่านใดนะครับที่สนใจก็
ค่ะ
add LINE มาได้เลยนะครับที่ @TRILAKBOOKS เติม
ยินดี
S นะครับขอบคุณครับพี่ชนทิชา
ค่ะ ขอบพระคุณเช่นกันค่ะ
ครับสวัสดีครับ